หมายความว่าท่าน ชอบข้าอย่างนั้นเหรอ ใช่ ข้าชอบเจ้าจงหลวน เอ๊ะ จริงๆแล้วข้าเอง คลื่น แจ้งเตือน แจ้งเตือน แจ้งเตือนเส้นแบ่งโลกขัดข้อง เส้นแบ่งโลกขัดข้อง อะไรกัน ภายใน5วินาทีหลังจากได้ยินสัญญาณตีดจะทำการเริ่มฟังก์ชันซ่อมแซมฟื้นฟูเส้นแบ่งโลก กำลังทำการ ลบความทรงจำที่สับสนของพระเอก เอ๊ะ 5อัศนีฟาดลงกลางเหมันฤดูอย่างนั้นเหรอ 4ฟ้าเปลี่ยนสีแล้วพวกเรารีบกลับกันเถอะ 3จงหลวน 2ลบความทรงจำ ไม่ยอม ข้าไม่ยอม อย่างน้อยท่านจะต้องฟังคำตอบของข้าให้จบก่อนถึงค่อยไปสนใจเรื่องฟ้าฝนสิเจ้าคนโง่ เอ๊ะ 1อาหลวน ความหมายของเจ้าคือ ตีด ข้าก็ชอบท่านจี้เซียว ตีด หยุดค้าง เส้นแบ่งโลกเริ่มทำการฟื้นฟู <laughs> แต่ว่า จี้เซียว ในนิยายมีแค่นางเอกเท่านั้นที่เหมาะสมและคู่ควรกับพระเอก ติง เส้นแบ่งโลกฟื้นฟูสำเร็จ เอ๊ะ จงหลวนเหตุใดจึงร่ำไห้ <laughs> ทำไมข้าถึงต้องถามนางเช่นนี้ด้วยนะ ราวกับว่ามีเรื่องบางอย่างที่สำคัญถูกลืมเลือนไป ที่แท้ก็เป็นสายฝนไม่ใช่น้ำตา อากาศไม่ดีรีบกลับไปกันเถอะ ชีวิตข้านับแต่นี้ไม่มีเรื่องยินดีและความโศกเศร้า ข้าตัดสินใจปิดกั้นใจตัวเองนับจากนี้ กลายเป็นหุ่นยนต์ปฏิบัติภารกิจไร้ซึ่งหัวใจ อาหลวน <laughs> มีอันใด ล่วงเกินแล้วอะ เช่นนี้เร็วกว่าไหม ฮะ เจ้าระบบโง่ ข้าจะแย่งผู้ชายคนนี้มาจากแกให้ได้ หลังจากนั้นน่ะ ท่านอาจารย์ก็ค่อนข้างให้ความสำคัญกับแม่ แล้วชมว่าแม่คำนวณได้รวดเร็วมาก ท่านแม่ ลูกได้พบกับองค์ชายสามที่ราชวิทยาลัยด้วยเจ้าค่ะ องค์ชายสามสง่าผ่าเผย องอาจสมกับคำร่ำลือ ซิงเอ๋อ ลูกจะมีใจให้องค์ชายสามไม่ได้เด็ดขาด ท่านแม่ อย่างไรเสีย เราก็เป็นถึงจวนหยวนโห ด้วยชื่อเสียงของลูกแล้ว เหตุใดจึงไม่ลองเสี่ยงดูสักคราล่ะเพคะ เลิกกล่าวได้แล้วชิงเอ๋อ เขาไม่ใช่คนที่ลูกจะบังอาจเอื้อมนะ ลูกไม่ได้ แต่ท่านพี่ทำได้อย่างนั้นหรือเจ้าคะ เจ้าจะไปเทียบกับอาหลวนได้อย่างไรกัน ชิงเอ๋อ แม่ไม่ได้หมายความว่าเช่นนั้น แม่หมายถึงแม่ ท่านแม่ก็แค่รังเกียจลูก รังเกียจที่ลูกสู้จงหลวนไม่ได้ นอกจากสิ่งนี้จะหมายถึงสิ่งใดอื่นอีก ฟิว ฮูหยิน คุณหนูใหญ่ตากฝนจนเปียกปอนไปหมด เด็กรับใช้ในเรือนจะออกไปเชิญท่านหมอมา ท่านจะไปดูไหมเจ้าคะ นางน่าจะเจ็บป่วยนะ ซิงเอ๋อ ปิ่นปักผมนี้ลูกอยากได้มาตั้งนานแล้วไม่ใช่เหรอ แม่ให้เจ้า ดูเหมือนว่าพี่สาวของเจ้าจะล้มป่วย แม่จะไปดูซะหน่อย เรื่องอื่นเจ้าก็อย่าเก็บไปคิดมากเลย เจ้าเป็นบุตรสาวของแม่เสมอนะ ตึกตึง ฟิว นี่มันอะไรกัน ใช้ปิ่นปักผมอันเดียวมาไล่ข้าอย่างนั้นเหรอ ข้าอาหลวนซิงไม่ต้องการ พวก ฟูฟู ชิงเอ๋อของพวกเราไม่เจ็บแล้วนะ รอให้ชิงเอ๋อของแม่โตเป็นสาวแล้วจะต้องเป็นหงส์น้อยที่งดงามที่สุดเลย จงหลวน ข้าไม่มีทางแพ้ให้กับเจ้า เป็นความผิดของข้าเอง เมื่อครู่ข้าได้ยินชิงเอ๋อกล่าวว่าอยากจะตกแต่งให้องค์ชายสามจึงได้ใจร้อนเช่นนั้น อีกนิดเดียวก็เกือบจะเผลอพลั้งปาก บอกเรื่องที่นางไม่ใช่ลูกแท้ๆของข้าออกไปแล้ว ฮูหยินเองก็ทำเพื่อคุณหนูน้อย อย่างไรแท้สถานะที่แท้จริงของคุณหนูจงชิง ก็มิสามารถเปลี่ยนแปลงได้ หากตกแต่งเข้าสู่วังหลวงด้วยชื่อบุตรีของจวนหยวนโห ความผิดช่างร้ายแรงนักเจ้าค่ะ ท่านแม่ จริงด้วย เหตุใดชิงเอ๋อจะต้องเป็นบุตรสาวของหลินอิงด้วยนะ อะไรนะ